าบายดีทุกคนมันนี้มาพบก,กับซองพี่แอนดี้ไนทูมิดยูอีกแล้วเนาะอพอกันอีกแล้วมันนี่ซองพี่อ่าพี P ่แอนดี้ไนทูมิดยูจะพาทุกคนไปรีวิวสวนในบ้านเนาะสวนสวนควรัวในบ้าน <laughs> <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลยเนาะอ่าเพราะว่าบ่ามีบ่คิดยังออกว่าจะเห็ุคลิดยังรวมก็เลยจะพาไปเบิ่งว่าว่าในบ้านมีมีสวนกวนเป็นพักแม่เป็นต้นยังแหนเนาะอ่าทุกคนอ่าบ้านทุกคนเดย์นี่พักยังแนมนนีต้นแม่เนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อเดี๋ยวเขาพาเดี๋ยวเบิรนะ์นไยเนาะไป เป็นบานติชถนนเนาะก็จะมีเสียงสดนเนี่ยกล่องกับชีชันหน่อยหนึ่งเรื่อเพราะวะ่า <c oughs> ผมมีมือกล่อง <c oughs> อันที่หนึ่งจะเป็นต้นบังหูดใบหูพันหูจักใันหูจักกระทวงไปอันที่สองจะเป็น ต้นต้นต้นหัวลพภาเอิรนคือกันอยู่บอ่ะบรรจุเจ้าเอิรนเนีไหนคอมเมนต์บอกในเด้ออันที่สามต้นนี้คืองามอันที่สามจะเป็นต้นกะเพราอันที่สี่เป็นต้นหดเจ็ต้นต้นต้นหัวชิไข่อันที่ห้าจะเป็นต้นผิก สุดท้ายจะมีแต่ต้นหัวละพาเนาะอยากกินข้าวปุ้นเลยเห็นก็จะเป็นประมาณนี้แหละอันนี้มันต้นมะเขือที่จริงน่ะดกใช่ไหมแต่ว่ากินไปแล้วเป็นต้นปลายปลายแหละอันนี้ก็จะเป็นต้นกะเพราเนาะอันนี้เป็นต้นต้นต้นยางบันเทาเออหมักมอเนาะต้นหมักมอนไผ่หู เอิน่นคือกันอยู่บ่คอมเมนต์บอกในเด้อนี่อันนี้ข่อยปูเองกับมือได้นี่แต่ว่าทถ้ามืดนี่ว่าไม่ถอยปูใน,นก็นจะเป็นต้นมะเขือที่เก่กาเนาะกำลังเริ่มเป็นดอกพอบาตัดแหละที่จริงต้นใหญ่ใหญ่ต่อมาก็จะเป็นต้นอันนี้ต้นใบอีตูหรือว่าต้นแมงลักกันละที่จริงบักพริกต้นน้อยๆนะแต่ว่าดอกเป็นบ้านละก็จะเป็นมากบ้านละ อ,อยากเห็นหนาคนปลูกแลนี่นี่ก็จะเป็นต้นต้นต้อนอีตูเนาะนี่่าพริกอัลลีได้่าพริกแบบว่าโคตรดกเลยเขาก็จะเห็นหนาคนปลูกคือกันดจะพาไปดวก <c oughs> ันแทนโอ้ยตายอันนี้ลาวขานนี้แหละโบเมนยังนะ้อันเห็ดอันพากันปูกบกทัวคนปูกบกทัวเลย กินหมากรุนเบิดแล้วกันเลยบ่ <S <S ไ,ได้เอาเราเอาเรา,เอ,าออกเลยเอาไว้แบบนี้เลยชุปต่อมาก,ก็าจะเป็นอันหอมบัวเนาะหอมบัวแล้วก็เดียเด๋ยวเพิ่นมพลังงานปลูกยังพักเสริมนี่แหละจะขีต้ติดรึเบอ่ต่อมาก,ก็าจะเป็นตัวเบีย้ยเบี้ยบักเขือเนาะเบี้ยบักเขือบักเขือเปาะบักเขื่อนยังนี่แหละก็จะมีประมาณนี้แหละ น,นี่จะเป็นต้นกระเทียมเอ้อบงงามได้แต่อยากอยากงอยากโซแห้งๆจบนาต้นบะักพิกอีกแล้วเป็นต้นบักพิกอีกแล้วโอ้ยอยากเห็นหนาคนปลูกล้วได้นี่อันนี้เป็นหมักนาวน้อยเนาะนาวหมักนาวหมักนาว,นาวอ,อ่ต่อมาก็จะเป็นบักพิกอีกแล้วแต่ว่าต้นในน้อยอะคืบเดียว แต่ว่าเป็นดอกและเป็นหมากแล้โอ้ยอยากเห็นหน่าคนปลูกเอออยากเห็นหน่าคนปลูกอเัเดีนี่ต้นมะเขือีกแหละอันนี้จะเป็นน,นี่ต้นยัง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 ทุกคนต้นตังโอตั้งสายบ่ตังโอตังสายประมาณนี้แหละทุกคนเอิ้นพักงานต่อมาก็จะเป็นพักนี่พักนี่พักนี่พักยังพักนี่ พักเอ่อคอมเปนนี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้พักยังบ่งหูไปหูคอมเมนต์บอกเด้เดอร์มันจะเอินพักยังอ่าส่วนเนาก็จะเป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะใ่ายถ่ายบิงคนคนผูกแท้ๆเเป็นคนแบบวะ้ไา้ก็ถ่ายก็ านนี้ทุกคนเนาะผักสวนผักของเฮารือว่าสวนครั่วของอะข่กับหมูนะอยู่ในบ้านี๋ยวแล้วอะบ้านของเพื่อนในของของทุกคนเลยอะมีพืชชนิดใดแน่เนาะคอมเมนต์บอกในเด้อเพราะว่าอยู่กับหมูสองคนกะเสียประมาณนี้แหละแต่ว่าขอบริปูกเองดอกเพราะว่าขอ็นคลติดปูกต้นไหม้ติด แต่ว่าบบเป็นผลหรือว่าเป็นหมากบบเป็นอียังแบบนั่นแหละผู้ใดที่เคยเป็นคือกันเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นคนที่แบบเขาเอื่นอียังบุุ้เพราะว่าปลูกแล้วบบเป็นหมากบบเป็นผลแต่ว่าติดนะประมาณนี้ทุกคนค่ะภัยที่เป็นแบบคอยกะคอมเมมต์บอกในเดอ้อเดี๋ยวคลิปนี้กับชิจบประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะ ผู้ใดเบิ่งจบก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของข่อยเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวายดายจบไว้เพียงชั่วหนี้เด้อทุกคนเดียวทุกคนคลิปยังบจ่จบอ่าลืมบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางซองพี <P> ่แอนดี้นายทุกที่อยู่น้ำเด้อขอบใจหลาย,ลายๆเด,ด้อผู้ใดที่เบิ่งจบสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย oh <laughs>